อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอบพระคุณมากๆครับ คุณผู้ชมเชื่อกันไหมล่ะครับว่า พระคาถานี้นะครับ จะช่วยให้คุณผู้ชมหายตัวได้จริงๆครับ
ทาละลาย ยะสูญหาย อนัตตาสูญเปล่า คาถาหายตัว ต้นตำรับหลวงพ่อเดิม พุทธสโร เทพเจ้าแห่งนครสวรรค์ วัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่กำลังติดตามคลิปนี้ผ่านทางช่อง YouTube ทางช่องณภพ 999 ด้วยนะครับ ผมนายณภพ ธนพชรพงศกร ต้องกราบขอบพระคุณ และกราบอนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่สร้างบุญสร้างกุศลในวันนี้ โดยการให้ทาน การรักษาศีล การสวดมนต์ และการเจริญสติภาวนาที่เป็นสมถกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐานได้สำเร็จด้วยนะครับ และในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปพบกับพระคาถาที่ว่ากันว่า จะสามารถช่วยให้คุณผู้ชมหายตัวได้ครับ ซึ่งพระคาถานี้นะครับ ก็เป็นต้นตำรับเดิมนะครับ ของพระอาจารย์หลวงพ่อเดิมพุทธสโรนะครับ แห่งวัดหนองโพ ตำบลหนองโพ อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ครับ พระอาจารย์หลวงพ่อเดิมนะครับ ท่านก็ยังมีพระคาถาอื่นๆนะครับ ที่เข้มขลังด้วยเช่นกันนะครับ และท่านก็ยังเป็นผู้ที่มีเมตตาธรรมสูงมากๆอีกท่านหนึ่งด้วยครับ และนอกจากนี้นะครับ หลวงพ่อเดิมท่านก็ยังได้รับการยกย่องว่าให้เป็นเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควด้วยครับ จากวันนั้นถึงวันนี้ ลูกศิษย์ลูกหาของท่านก็ยังเคารพและศรัทธาหลวงพ่อเดิมอยู่เช่นเดิมนะครับ และก็ยังมีมากขึ้นมากขึ้นด้วยครับ ส่วนวัตถุมงคลของท่านนะครับ ก็ยังมีมากมายหลากหลายรุ่นนะครับ พร้อมยังมีความเข้มขลังนะครับ เป็นที่เลื่องลือของลูกศิษย์ลูกหากันไปทั่วประเทศเลยครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ ท่านได้ศึกษาพระคาถาและเวทมนต์คาถาจากพระอาจารย์หลากหลายท่านนะครับ โดยเฉพาะที่เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ แล้วก็ที่เป็นฆราวาสด้วยครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ ท่านก็ได้ศึกษาพระคาถาและเวทมนต์คาถาต่างๆนะครับ จนแตกฉานนะครับ รวมไปถึงพระคาถานี้นะครับ ที่ผมจะนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ นั่นก็คือ คาถาหายตัวนะครับ หรือคาถากำบังกายนั่นเองครับ คุณผู้ชมเชื่อกันไหมล่ะครับว่า พระคาถานี้นะครับ จะช่วยให้คุณผู้ชมหายตัวได้จริงๆครับ ส่วนตัวผมเองนั้น ผมเชื่อนะครับ เพราะว่าผมเคารพในตัวของพระอาจารย์เดิมท่านนะครับ และก็ศรัทธาท่านด้วยนะครับ รวมไปถึงพระคาถานี้ตัวบทของพระคาถาเองนะครับ ก็สวดง่ายด้วยนะครับ ผมว่านะครับตอนนี้เรามาสวดมนต์และภาวนาพระคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องตั้งนะโมสามจบก่อนนะครับ เพื่อที่จะเป็นการระลึกนึกถึงพระบารมีแห่งองค์สมเด็จองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เราเคารพกันก่อนนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับว่าตัวบทพระคาถานี้ด้วยความเคารพนะครับ และศรัทธานะครับ สัก3จบหรือ9จบนะครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยครับ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะห้ามโมปิด พุทธมิดหัว ทาล้อมตัว ยะซ่อนหัว หายตัวบัดนี้ นะจงงง โมจังงัง พุทธกำบัง ทาละลาย ยะสูญหาย อนัตตาสูญเปล่า นะห้าม โมปิด พุทธมิดหัว ทาล้อมตัว ยะซ่อนหัว หายตัวบัดนี้ นะจงงง โมจังงัง พุทธกำบัง ทาละลาย ยะสูญหาย อนัตตาสูญเปล่า ณห้ามโมปิด พุทธมิดหัว ทาล้อมตัว ยะซ่อนหัว หายตัวบัดนี้ ณจงงง โมจังงัง พุทธกำบัง ทาละลาย ยะสูญหาย อนัตตาสูญเปล่า ณห้าม โมปิด พุทธมิดหัว ทาล้อมตัว ยะซ่อนหัว หายตัวบัดนี้ ณจงงง โมจังงัง พุทธกำบัง ทาละลาย ยะสูญหาย อนัตตาสูญเปล่า ณห้าม โมปิด พุทธมิดหัว ทาล้อมตัว ยะซ่อนหัว หายตัวบัดนี้ ณจงงง โมจังงัง พุทธกำบัง ทาละลาย ยะสูญหาย อนัตตาสูญเปล่า ณห้าม โมปิด พุทธมิดหัว ทาล้อมตัว ยะซ่อนหัว หายตัวบัดนี้ ณจงงง โมจังงัง พุทธกำบัง ทาละลาย ยะสูญหาย อนัตตาสูญเปล่า ณห้าม โมปิด พุทธมิดหัว ทาล้อมตัว ยะซ่อนหัว หายตัวบัดนี้ ณจงงง โมจังงัง พุทธกำบัง ทาละลาย ยะสูญหาย อนัตตาสูญเปล่า ณห้าม โมปิด พุทธมิดหัว ทาล้อมตัว ยะซ่อนหัว หายตัวบัดนี้ ณจงงง โมจังงัง พุทธกำบัง ทาละลาย ยะสูญหาย อนัตตาสูญเปล่า ณห้าม โมปิด พุทธมิดหัว ทาล้อมตัว ยะซ่อนหัว หายตัวบัดนี้ ณจงงง โมจังงัง พุทธกำบัง ทาละลาย ยะสูญหาย อนัตตาสูญเปล่า ณ ณห้ามโมปิด พุทธมิดหัว ทาล้อมตัว ยะซ่อนหัว หายตัวบัดนี้ ณจงงง โมจังงัง พุทธกำบัง ทาละลาย ยะสูญหาย อนัตตาสูญเปล่า ณห้าม โมปิด พุทธมิดหัว ทาล้อมตัว ยะซ่อนหัว หายตัวบัดนี้ ณจงงง โมจังงัง พุทธกำบัง ทาละลาย ยะสูญหาย อนัตตาสูญเปล่า ณห้าม โมปิด พุทธมิดหัว ทาล้อมตัว ยะซ่อนหัว หายตัวบัดนี้ ณจงงง โมจังงัง พุทธกำบัง ทาละลาย ยะสูญหาย อนัตตาสูญเปล่า ณห้าม โมปิด พุทธมิดหัว ทาล้อมตัว ยะซ่อนหัว หายตัวบัดนี้ ณจงงง โมจังงัง พุทธกำบัง ทาละลาย ยะสูญหาย อนัตตาสูญเปล่า ณห้าม โมปิด พุทธมิดหัว ทาล้อมตัว ยะซ่อนหัว หายตัวบัดนี้ ณจงงง โมจังงัง พุทธกำบัง ทาละลาย ยะสูญหาย อนัตตาสูญเปล่า ณห้าม โมปิด พุทธมิดหัว ทาล้อมตัว ยะซ่อนหัว หายตัวบัดนี้ ณจงงง โมจังงัง พุทธกำบัง ทาละลาย ยะสูญหาย อนัตตาสูญเปล่า ณห้าม โมปิด พุทธมิดหัว ทาล้อมตัว ยะซ่อนหัว หายตัวบัดนี้ ณจงงง โมจังงัง พุทธกำบัง ทาละลาย ยะสูญหาย อนัตตาสูญเปล่า ณห้ามโมปิด พุทธมิดหัว ทาล้อมตัว ยะซ่อนหัว หายตัวบัดนี้ ณจงงง โมจังงัง พุทธกำบัง ทาละลาย ยะสูญหาย อนัตตาสูญเปล่า ณห้าม โมปิด พุทธมิดหัว ทาล้อมตัว ยะซ่อนหัว หายตัวบัดนี้ ณจงงง โมจังงัง พุทธกำบัง ทาละลาย ยะสูญหาย อนัตตาสูญเปล่า ณห้าม โมปิด พุทธมิดหัว ทาล้อมตัว ยะซ่อนหัว หายตัวบัดนี้ ณจงงง โมจังงัง พุทธกำบัง ทาละลาย ยะสูญหาย อนัตตาสูญเปล่า